ตอบพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ลิงชนิดนี้คือลิงป่าสายพันธุ์โกลเด้นไลออนทามารีน
ใครได้คำไม่เหมือนเพื่อนเริ่ม
เย้
ทำจากพืช
ไปมึงไปคนแรกเลย
มีรสชาติ
หวานหวาน
มี ในห้างสรรพสินค้า
เป็นของเหลว เอาไว้ใส่ในเครื่องดื่ม
คนคน
ข้นๆเหรอ หอมหอม
ดอกไม้
หอมหอม
เป็น ส่วนผสมของอาหาร ได้ของหวาน
ดูไม่มั่นใจในการตอบ ดูไม่มั่นใจในการที่จะพูดออกมา
อยู่ได้ทั้งคาวและหวาน เอ้ย ซ้ำซ้
ก็เป็นไปได้
กูอยากจะพูดนะ
เดี๋ยวเราจะ
กูรอจบแล้วกัน
ก็ ขึ้นตาได้
อาจจะโดนตัดขา อืม จริงๆเป็นเครื่องจิ้มก็ได้นะ
อืม
เป่า
วินวอต
ก็ตอบได้นะ
เป่า
เป่าเป่าได้ได้
เป่า
แค่เป่า
เป่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ลิงชนิดนี้คือลิงป่าสายพันธุ์โกลเด้นไลออนทามารีน ที่ยังเหลือรอดชีวิตอยู่น้อยกว่า 700 ตัวเท่านั้น
อมเลยเอา ก็มันเป่าก็อม
ปากแดงปากแดง
เธอเป็นคนที่มีความสามารถมาก
เอาเลยไหม
เอาเลย
พร้อมฉันรู้แล้วใคร
อ่ะ
หนึ่งสองสามชี้เลย
คิดว่าคำที่พิมพ์ชาได้เป็นคำว่าอะไร
น้ำเชื่อม
น้ำมัน
น้ำเชื่อม
พืช
มันต้องใกล้เคียงกัน ฉันว่าน้ำเชื่อมทำมาจากพืช
น้ำมันพืช
น้ำเชื่อม
พิมพ์ชาเป็นใช่ไหมพูดออกมา
ไม่น้ำเชื่อม
นั่น
แล้วพิมพ์ชาคิดว่าเพื่อนได้อะไร
น้ำตาลเหรอ
นมข้น
โอ้ย
โอ้ และทำจากพืชจบเลย
ไม่น่าเลย
แม่แต่ว่าฟังนะ ดีไอที่ไอพิมพ์ชามันชัดตั้งแต่ว่าทำมาจากพืช ไม่งั้นไอ้นี่โดนโหวตแน่ นมข้นเอาไปทำอาหารคาวอะไรกูนึกไม่ออก
ไม่มีเหรอวะ
ไม่น่าคือนมข้นจืด
นี่ว่ะ
อันนั้นก็คือนมข้นจืดที่ใส่ในต้มยำนะเออ
ทุกคนได้คะแนนยกเว้นพิมพ์ชา เย้
แต่แรกหนูกลัวนะ
หมดแล้ว
ทุกคนไม่กลัวหรอว่าทุกคนพอพิมพ์ชาเปิดมาเป็นพืชอย่างเงี้ยทุกคนไม่
นี่ก็คิดว่ากู
ทุกคนไม่กลัวหรอว่าเราเป็นอะแต่ฉันกลัวมากว่าฉัน